สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลลจอยนะคะ จากเต็นท์รถ SP Motor Sale ค่ะ วันนี้มีรถมารีวิวให้กับคุณลูกค้าอีกนะคะ วันนี้ขอนำเสนอเป็นรุ่น Chevrolet Colorado คันนี้นะคะสำหรับรถคันนี้เป็นรถปี 2012 ค่ะ เป็นตัวสูง ส่วนสีรถนะคะ เป็นสีขาวค่ะ คุณลูกค้า ของแต่งสำหรับคันนี้พิเศษมากเลยนะคะ จะใส่แม็กมาให้แล้วนะคุณลูกค้า ส่วนด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าจะตกแต่งสีนิดหน่อยนะคะสำหรับคันนี้นี่ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ไฟเลี้ยวของเขานะคะ จะอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ ลูกค้า อันนี้ตกแต่งมานิดหน่อยนะ เหมือนเปิดประตูแล้วกันกระแทกนะคะ คุณลูกค้า เอกลักษณ์ของตัวสูงของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์นะคะ Z71 นะคะ เป็นตัวรุ่นของเขานะคะ ส่วนด้านหลังของเขานะคะ ตัวนี้จะตกแต่งมาอีกเหมือนกันนะคะ ของแต่งก็คือจะมีเหล็กค้ำป้ายทะเบียน ส่วนกรอบป้ายทะเบียนก็เป็นไทเทนะคะ ส่วนท่อก็เป็นท่อแต่งซิ่งเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราชมรอบคันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปชมภายในรถกันนะคะ ค่ะสำหรับภายในของ Chevrolet Colorado คันนี้นะคะ ภายในของเขาเป็นสีดำนะคะ ส่วนเบาะของเขาจะเป็นเบาะผ้านะ จะมีลายตัดด้วยนะขาวดำสลับกันตรงนี้นะคะ คุณลูกค้า ส่วนเกียร์ก็เป็นเกียร์ manual นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ manual 5 speed ส่วนคอนโซลด้านหน้าจะเป็นแอร์วิทยุซีดีนะคะแอร์จะเป็นแบบหมุนมือแบบ manual นะคะ ส่วนพวงมาลัยเขาจะเป็นพวงมาลัย power แบบธรรมดานะ อันนี้ปรับลงกระจกมองข้างแบบ central lock นะคะ คุณลูกค้า ส่วนคันนี้เปิด cab ได้ด้วย ด้านหลังถือว่ากว้างนะคะ นั่งได้เยอะเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราชมกันก่อน มาค่ะ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันนะคะ ค่ะสำหรับเครื่องยนต์ของคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.5 นะคะ น้ำมันเป็นน้ำมันดีเซลนะคะ เครื่องถือว่ายังสภาพเดิมอยู่นะคะสำหรับรถคันนี้เป็นรถปี 2012 ค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ ลูกท่านใดที่อยากจะได้รถนะคะโปรโมชั่นของเราตอนนี้จะเป็นโปรช่วยผ่อนตลอดปีนี้เลยนะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆ หรืออีกหนึ่งโปรด้วยการเป็นเงินทุนนะคะ มอบให้กับคุณลูกค้ามูลค่า 20,000 บาทด้วยกัน หรือว่าจะเป็นชุดแต่งนะคะ ของแต่งรถต่างๆ มูลค่ามากกว่า 30,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจค่ะ จองรถเพียง 1,000 บาทนะคะ โอนเข้าชื่อบัญชีบริษัทสุพจน์มอเตอร์เซลเท่านั้นค่ะ ส่วนช่องทางการติดต่อนะคะ สามารถติดต่อได้ทางเพจนะคะ พิมพ์ไปที่ Facebook ค่ะ กดค้นหาคำว่ารถยนต์มือ 2 SP Motor Sale ค่ะ หรือว่าทักไปที่ Line แอดนะคะ ใส่แอดนำหน้า @spmcar ค่ะ ย้ำอีกรอบนะคะ ใส่แอดนำหน้า spmcar นะคะ หรือว่าสามารถโทรสอบถามได้ตลอดเวลาได้ที่เบอร์ 0844439303 ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้รถนะคะ ไม่มีเงินแต่อยากได้รถนึกถึง SP Motor Sale สำหรับวันนี้เซลจอยขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ